สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก by G2 นะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปยังริมน้ำเข็กนะคะ ซึ่งออกมาจากตลาดซับไพวัน ก็จะเจอแยกนะคะ ตรงนี้ซอยทางเข้าเป็นบ้านท่าข้ามค่ะ ซึ่งเราจะต้องขับรถนะคะ เลยไปนิดหน่อยเพื่อยูเทิร์นกลับ เดี๋ยวเราจะนำทางไปยังที่ดินแปลงนี้นะคะ เมื่อถึงบริเวณนี้นะคะ จะเห็นโรงพยาบาลอยู่ขวามือค่ะ เราก็เตรียมตัวยูเทิร์นได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือโรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกค่ะ ขับเลยไปเดี๋ยวเราจะเจอซอยนะคะ ป้ายก็จะเขียนว่าบ้านท่าข้าม หลังจากนั้นก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ ระยะทางนะคะ จากตรงนี้ก็ 500 เมตร ข้ามสะพานค่ะ มองขวามือได้เลยที่จะเห็นชัดมากเลยนะคะ เป็นเนินยกระดับมองเห็น ริมน้ำเข็กได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ อย่าเลยป้ายนี้นะคะ บ้านท่าข้ามเลยค่ะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ระหว่างทางนะคะก็จะเป็นท่ามกลางธรรมชาติค่ะ ซึ่งฝั่งซ้ายของเราก็จะเป็นของอะไรนะ รีสอร์ทนะคะซับไพวันแกรนด์ค่ะ ซึ่งในนี้ก็เขาจะเลี้ยงช้างไว้ค่อนข้างเยอะเลย แต่เราไม่เคยเห็นช้างเลยนะคะ บรรยากาศรอบข้างดีมากค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะสะพานข้ามบ้านท่าข้ามนะคะ ก็เตรียมสังเกตขวามือเลยค่ะ ซึ่งจะเห็นที่ดินของเรานะคะ ได้ชัดเจนมาก ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าลำน้ำเข็ก เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงสะพานแล้วก็ดูที่แปลงนี้กันค่ะ ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่จะเห็นอยู่บนเนินนะคะ ที่เห็นหลังบ้านนะคะ ก็แปลงนี้นะคะ เอกสารเป็นโฉนดนส4คุดแดงค่ะ เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 258 ตารางวานะคะ แล้วก็ที่ก็จะตกมาถึงชายน้ำเลย ซึ่งด้านของชายน้ำก็จะเป็นที่สาธารณะ อันนี้เป็นบรรยากาศของช่วงฤดูฝนเลยนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ค่ะ ที่เราจะเห็นกันอยู่ตรงเนี้ยเป็นลานปูน ก็จะเป็นจุดปล่อยตัวในการล่องแก่ง จะบอกว่าบรรยากาศตรงเนี้ยมันแบบต้องบอกว่าถ้าเป็นฤดูแล้งนะคะ น้ำจะใสมาก และที่สำคัญนะคะ มันจะเป็นลานเหมือนลานปูนเรียบๆอะค่ะ สามารถเล่นน้ำได้แล้วก็ไม่อันตรายด้วย เด็กๆสามารถเล่นน้ำได้ แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าถ้าเด็กๆไม่ควรเล่นนะคะ น้ำจะค่อนข้างแรงนิดนึงเหมาะกับการล่องแก่งนะคะ มันก็จะเป็นพื้นเลย ตรงบริเวณนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่น้ำตื้นค่ะ สามารถเดินข้ามได้แบบสบายเลยนะคะ แล้วก็ช่วงฤดูแล้งก็จะมีรถยนต์ค่ะ ขับลงมาตรงเนี้ย สามารถที่จะมาล้างรถกัน แล้วพื้นมันจะเป็นพื้นลานแบบเรียบๆเสมอกันหมดเลย พอเวิ้งตรงกอไผ่อะค่ะ มันจะเป็นพื้นที่ที่ น้ำลึกลงมา แต่ก็ช่วงระดับของน้ำก็อยู่ประมาณสักหน้าอกแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ลึกแบบท่วมหัวเลย บรรยากาศของที่นะคะที่จะเห็นอยู่คือเราใช้เป็นรั้วเหมือนลักษณะรั้วคาวบอยอะค่ะ ใส่เอาไว้ด้านบนก็มีการปรับถมแปลงที่ดินยกเพื่อที่จะให้ยกปลูกบ้านได้ และอันนี้คือบรรยากาศนะคะ บนสะพานที่เราจะเห็นกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราลองเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เห็นสภาพโดยรวมของพื้นที่ ซึ่งบอกว่าต้องบริเวณข้างหน้าตรงจุดตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างน้ำลึก แล้วบริเวณนี้โซนนี้นะคะ มีน้ำไหลอยู่ตลอดปี น้ำไม่ขาดสายเลยค่ะ เดี๋ยวพอถึงฤดูแล้งนะคะ ช่วงหมดฝน น้ำก็จะใสแบบใสกิ๊กเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่บรรยากาศหน้าแปลง แต่เป็นบรรยากาศเหนือของแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราข้ามสะพานมานะคะ เราก็เลี้ยวตรงหัวมุมสะพานได้เลยค่ะ ตรงข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นที่สาธารณประโยชน์ทั้งหมดเลย สามารถที่จะขับรถเข้าออกแปลงที่ดินได้อย่างสะดวก ลานเป็นลานปูนนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ แล้วบริเวณที่เราจะขับรถเข้าไปเนี่ย สามารถที่จะขับรถไปทางด้านนี้เพื่อขึ้นที่ได้นะคะ เพราะเราทำทางขึ้นไว้แล้ว ตรงนี้ก็คือจุดล่องแก่งลำน้ำเข็กวังทองพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของฤดูฝนเลย อันนี้คือบรรยากาศหน้าแปลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกัน แล้วก็เดินไปด้านล่าง ซึ่งเป็นตีนน้ำชายน้ำนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดพักผ่อนของลำน้ำเข็กอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าต้องเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนที่รู้จักพื้นที่จริงๆ ถึงจะมาเที่ยวบริเวณนี้ เพราะว่าบริเวณนี้ยังไม่ได้มีการทำเป็นเหมือนจุดขายของนะคะ หรือจุดพักผ่อนได้ คือจริงๆแล้วคือเนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีไอเดียเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำเหมือนกับเพิงพักนะคะ แล้วก็นั่งแช่น้ำขายส้มตำไก่ย่างได้เลยค่ะ สำหรับบริเวณด้านบนของแปลงนะคะ เรายกพื้นเอาไว้สูงแบบสูงท่วมหัวเลยนะคะ ตรงจุดนี้ก็มีการถมดินอัดแน่นพอสมควรแน่นเลย เพราะเป็นดินลูกรัง ก็ลงไฟฟ้าลงประปาเอาไว้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกบ้านพักอาศัยได้เลยบริเวณด้านบนเนี่ยค่ะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้ว ก็สามารถปลูกบ้านแล้วก็หันหน้าไปทาง ลำน้ำเข็กได้เลยเนี่ยค่ะ ด้านล่าง แล้วสามารถที่จะทำทางนะคะ เดินลงไปยังด้านล่างได้ด้วย ก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านบนก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นพื้นเสมอกันทั้งหมดเลยค่ะที่ถมไว้ เนื้อที่เต็มๆตรงนี้นะคะ 258 ตารางวาค่ะ เอกสารเป็นโฉนดนส4คุดแดง ส่วนด้านล่างนะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะทั้งหมดเลยนะคะ เราก็ดูแลทำความสะอาดให้มันสะอาดอยู่ตลอด แล้วก็พยายามเอาต้นปอเทือง มาปลูกไว้ในพื้นที่นะคะ เพื่อให้มันดูแบบแลดูสวยงามขึ้น ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าฤดูนี้เหมาะกับการล่องแก่งมากๆนะคะ สำหรับด้านล่างนะคะที่เป็นแม่น้ำเข็กนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูฝนก็เป็นช่วงน้ำหลากค่ะ ก็ทางด้านตอนเหนือนะคะ ก็มีฝน เพราะฉะนั้นน้ำก็จะเป็นสีแดงขุ่น ก็ช่วงนี้คือต้องบอกว่าถ้าหน้าฝนนะคะ เป็นช่วงล่องแก่งก็จะเป็นกิจกรรมทางน้ำพอถึงฤดูแล้งนะคะ บริเวณนี้น้ำก็จะใสแล้วก็ลดปริมาณลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นโขดหินแล้วก็เห็นความใสของ น้ำนะคะ และสามารถที่จะนั่งเล่นได้ทั้งวัน บริเวณนี้พอตกบ่ายเย็นปุ๊บต้นไม้อะค่ะจากกอไผ่ก็จะบังแสงแดดได้นะคะ ก็จะค่อนข้างร่มพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นก็จะไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วก็นี่เลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ น้ำค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่ติดตามดู เพจนะคะ ก็จะมองเห็นด้วยว่าช่วงฤดูแล้งนะคะว่าวิวน้ำตรงเนี้ยมันสวยแค่ไหนแล้วก็น่าเล่นแค่ไหนด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ แปลงนี้ก็เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 258 ตารางวาค่ะ เอกสารโฉนดนส4คุดแดงนะคะ ก็ท่านที่สนใจค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะคะสำหรับแปลงนี้ ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูหน้าแปลง search เข้าไปใน Google นะคะ หรือตำแหน่งก็ได้ค่ะ อะไรนะ จุดล่องแก่งลำน้ำเข็กบ้านท่าข้ามนะคะ หรือจะติดต่อฝ่ายขายก็ได้ค่ะ เพื่อขอตำแหน่งแปลง ซึ่งบริเวณด้านล่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เนื้อที่จะเป็นแบบเกือบๆไร่เลย ก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ การขับรถเข้ามาก็ถึงหน้าแปลงแล้วขับขึ้นด้านบนของที่ได้ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะก็ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ หรือจะเข้ามาที่แปลงก็ได้นะคะสำหรับแปลงนี้พร้อมให้เป็นเจ้าของและไปดูแลต่อได้นะคะ สวัสดีค่ะ